เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูกาลของดอกกุหลาบป่าสุก เพื่อนๆ ใครอยู่แถวยุโรปอย่าลืมไปเอามาทำกันนะคะ ได้ขวดเดียว อันนี้เหลือขวดยายกรก็เลยใส่ตรงนี้ไว้เนี่ย จิ้มไปหน่อยนึงละ อร่อยค่ะ ต้องไปหามาทำนะคะ ผลไม้จากธรรม ทาราดไปเลยเพื่อนๆ เห็นไหม มันสุดยอดมากค่ะ นี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ทำเองด้วย อร่อยด้วย ตื่นเช้ามาก็ขนมปังทาแยมสิคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ยายกรอยากแนะนำเพื่อนๆ นะคะ ถ้าใครจะทำนะ ไม่ต้องทำสูตรแกะแบบยายกรก็ได้นะ ว่าแกะมันทำยาก ให้เพื่อนๆ เด็ดกระจุกมันออกเขียวๆ ออก แล้วก็ตูดออก แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็ไปต้ม แล้วก็ขยี้เอาแต่เนื้อของมันมาทำแล้วเอามากวน มันจะง่ายกว่า สูตรของยายกรทำนี่แกะกว่าจะได้แต่ละลูก แต่ก็คุ้มค่านะคะ ทำสูตรนี้ก็ดี แต่ว่ามันใช้เวลานานนะ มาชิมดูอร่อยไหม เพื่อนๆ มันอร่อย เนาะ อันนี้ก็เก็บได้เป็นปีก็ไม่เสีย มันอร่อยมากค่ะ แยมหมากกุหลาบป่านะคะ อย่าลืมทำกันดูนะ ทำยากอยู่นะพี่น้องนะ เนี่ย ถุงมือเนี่ยติดดีจังเลย เนี่ย ตัดออกให้มันมาอย่างเงี้ยพี่น้อง ทำใจเย็นๆ แต่ถ้าทำได้แล้วนี่มันอร่อยคุ้มค่ามากนะคะ แยมแอปเปิ้ลเนี่ย แยมหมากกุหลาบนะคะ อร่อย บอกผิดดีดีดอก นี่พี่น้อง ให้มันได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ย แกะยังไงก็ได้ ขอให้เมล็ดมันออกก็แล้วกัน นี่ค่ะ โอ้ย หล่นลงไปละ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดเอาไปปั่นพี่น้อง ไป พี่กรจะพาเพื่อนๆ ไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ ไปปั่นกันค่ะ ล้างกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ล้างนะคะ เสร็จแล้วตะแกรงกรองค่ะ นี่ค่ะ ได้เนื้อกุหลาบมาแล้ว เอาไปปั่นเจ้าค่ะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากปั่นเสร็จแล้วเราก็มาหมักใส่น้ำตาลไว้นะคะ หมักใส่น้ำตาลไว้ หลังจากนั้นเราถึงเอามากวน หมักไว้ประมาณ 30 นาทีนะ แล้วค่อยกวนค่ะ แล้วก็มากวนนะคะ กวนกันค่ะพี่น้อง กวนแยม กวนสักพักหนึ่งก็สิหนืดนะคะ ตอนนี้หนืดหน่อยนึงแล้วนะคะ ถ้าไปเบิ่งบาดนี้ก่อน เอาใส่ขวดเด้อค่ะเด้อ บาดนี้เด้อ ถ้าไปซิมกับขนมปังพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาลงขวดกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาลงใส่ขวดกัน สิเหลือขวดอยู่มั้งนี่พี่น้อง เอาร้อนๆ เสียดายมัน ยากกว่าจะได้ เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ อร่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ แยมหมากกุหลาบของเราก็เสร็จแล้วค่ะ